เสียงแคนดังไล่เศร้า ฟังเสียงเหงาใจหดหู่ เสียงเข้าหูชวนไห้น้ำเพม้างจากหน่วยตา คือเสียงแคนต่อว่าคนลาท่งหลงวิถี จากหลายปีเข้าเมืองหลวง ลืมลาท่งนาสิ้น ได้ยินเสียงหวานอิงอ้อยใจข่อยลอยคิดฮอดถิ่น ดงดอยดินมองยังนานแล้วบ่ได้คืน ย้อนว่าฝืนบ่ได้จำใจต้องพลัดถิ่น ยังถวิลฮอดเจ้าพ่อแม่เฒ่าผู้อยู่เฮือน นี่ล่ะเพิ่นว่า วาสนาซวยงัวควายบ่ได้ปล่อย เด็กน้อยเป็นผู้เลี้ยงขโมยนั่นผันลักเอาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบนี้ผู้ใดเกิดทันแน่นอพี่น้องเอ้ย วิถีแบบนี้หาเบิ่งบ่ได้แล้วพี่น้องตอนนี้ ตีเข้าเหล้าโทหวาน